สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะคะ ในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนั่นเองเนาะสำหรับเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมถุนหรือน้องเมของพิมพ์บ้างในเดือนกรกฎาคมนะสำหรับผู้ที่ทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยค่ะ จะได้มีความแม่นยำเกิดขึ้นเนาะเดือนนี้เป็นเดือนกระดุมพระกระดุมพระก็คือการเงิน เดือนนี้เป็นเดือนอะไรที่ต้องเกี่ยวกับการเงินการทองแน่นอนเป็นเดือนที่อาจจะมีในเรื่องของการเงินมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งโชคลาภในเรื่องการเงินมีอะไรต่างๆนานาอันนี้เป็นเมนหลักพอยต์หลักในเดือนนี้ของคุณ แต่ดาวที่ย้ายในเดือนเนี่ยก็จะทรงอิทธิพลไปเจอเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ อันนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาที่ต้องบอกลึกลงไปนิดนึงเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจและจับจังหวะของชีวิตได้นะถ้าบางคนเนี่ยสนใจศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์จริงก็จะรู้ว่าเนี่ยในการผูกเรือนหรือเดือนเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่ 2 กรกฎาคม 2 กรกฎาคมนะคะ ดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแล้วได้ตำแหน่งเกษตรด้วยวินาศเป็นเกษตรเนี่ยคือในเรือนวินาศเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรือนที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเป็นเดือนที่ฉันไม่ชอบเลยเป็นเดือนที่ฉันไม่สมหวังอ่ะเหมือนเป็นเดือนที่เราไม่ happy เลยเป็นเดือนที่สูญเสียเป็นเดือนที่ฉันไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรนู่นนี่นั่นในเมื่อดาววินาศเป็นเกษตรกลับบ้านแล้วเขาจะไปอุดในเรื่องความเสียหายต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นโดย มฤตยูที่เป็นผู้ช่วยแล้วเขาก็อยู่เขาเรียกว่าดูแลบ้านให้กับพระศุกร์มาเป็นเวลานาน ทำให้ในช่วงเวลานี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่ามีพระศุกร์กับมฤตยูเนี่ยเขาเป็น backup อุดในเรื่องรอยรั่ว ความสูญเสียอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่เหมือนน้องเมย์อยู่บ้าน ตอนนี้น้องเมย์อยู่บ้านนะแล้วในบ้านเนี่ยมีในเรื่องของท่อประปาแตกหรืออะไรเนี่ยคือความเสียหายเกิดขึ้นแล้วแต่พอพระศุกร์เขากลับมาบ้านแล้วเนี่ยก็เหมือนมีคนกลับมาบ้านปุ๊บเขาก็จะดูแลให้ซ่อมแซมเปลี่ยนท่อเปลี่ยนนู่นนี่นั่นพอเมย์กลับมาก็จะไม่เจอในเรื่องของท่อรั่วจะไม่เจอเนี่ยคืออารมณ์ของอากาศเนี่ยอธิบายให้ฟังว่ามันเหมือนจะมีในเรื่องมีคนกลับมาบ้านแล้วก็แก้ปัญหาให้ทำให้เมย์รู้สึกว่าอยู่บ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วนะไม่มีอะไรเสียหายค่ะน้ำก็ไม่ขึ้นแล้วนะเพราะมีคนมาเปลี่ยนท่อให้แล้วนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนี่คือการอธิบายเลยดาวศุกร์อีกขาหนึ่งเขาเป็นปุตะวินาศแต่วินาศเป็นเกษตรในช่วงเวลานี้ในเรื่องปุตะเนี่ยเราก็ต้องดูว่าปุตะคือเรือนอะไรบริวาร บริวารเมื่อก่อนทำความเสียหายให้ เพราะว่าอะไรเพราะดาวศุกร์เข้าไปอยู่เนี่ยในเรือนวินาศแต่วินาศเนี่ยเป็นบ้านของดาวศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยบริวารที่เคยทำงานเสียหายให้คุณกลับกลายเป็นตอนนี้ไว้วางใจกันได้หรือไหว้วานกันได้หรือบริวารที่เคยจากไปเขาเคยออกไปแล้วคุณเปิดกิจการร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่บริวารเคยออกไปแล้วนะบริวารจากลาไปแล้วนะตอนนี้ขอกลับมา มันจะมีอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหรือบุตรหลานของคุณเองเนี่ยก็ว่าได้ตอนนี้อาจจะต้องมีการทำอะไรที่ไปเรียนทางไกลหรือมีการไปเรียนนู่นนี่นั่นคุณเองอาจจะต้องมีการจัดการบุตรหลานบริวารในเรื่องการเล่าการเรียนเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องแปลไปในลักษณะนี้นะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่17ค่ะคุณดาวพระอาทิตย์ เดินมาอยู่ในเรือนกระดุมพระนี่สหัชชะกระดุมพระแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยตอนนี้การเงินของคุณเนี่ยในการคุยในการเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือตัวคุณเองจะขายนะเพราะว่าสัมพันธ์กับตัวคุณเองด้วยก็คือพุธนะตอนนี้พระอาทิตย์มาอยู่รวมกับพุธนะแล้วสัมพันธ์กับสหัชชะถ้าคุณมีการติดต่อหรือดีลกับใครในเรื่องการขายมีการนัดอ่ะการนัดจะจ่ายเงินการนัดอะไรแนะอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองมีความสมหวังสูงมาก มีการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่สัญญาเพราะว่า1 4เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับคู่สัญญาเป็น paper เป็นโฉนดที่ดินก็ได้มีการขายก็ได้หรือคุณเป็นนายหน้าก็ได้หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งใหญ่มหาจักรสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยก็คือสหัชชะด้วยหรือตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้แปลว่าในเรื่องของการซื้อการขายก็ได้เพราะกระดุมพระอีกขาหนึ่งเขาแปลว่าการเรียนรู้การทำอะไรใหม่ๆการทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำมันเหมือนใหม่ที่สุดในชีวิตเลยอะเหมือนตัวคุณเองได้ไปเริ่มทำอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ได้ไปเจอกับเพื่อนใหม่เนี่ยเขาก็มีการช่วยเหลือ support คุณดีในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่คุณไปทำเหมือนตอนนี้คุณมีความสบายใจมากขึ้นเพราะว่าพระอาทิตย์เข้าไปช่วยและไปอยู่กับตัวคุณและทำให้คุณรู้สึก happy มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นเพราะตอนคุณอยู่กับพระเกศเนี่ยแล้วไปอยู่ในเรือนของดาวจันทร์เนี่ยทำให้คุณรู้สึกอาจจะดูจิตใจเลื่อนลอยนิดนึงอาจจะดูจิตใจไม่ค่อยจะฟูฟ่องนิดนึงมันเหมือนเศร้าสร้อยนิดนึงอ่ะแต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วมันจะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่19ค่ะคุณดาวพระพุธดาวประจำตัวของคุณกลับบ้านแล้ว พอกลับมาก็เปรี้ยวเลยคุณกลับมาปุ๊บได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเลยถึงแม้ว่าจะกลับมาเพื่อพักผ่อน กลับมาอาจจะมีพักนิดนึงไม่ได้ก้าวกระโดดไปไกลจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนวางใจได้ในหลายๆอย่างเพราะว่าพระรหัสเนี่ยเขาดูแลบ้านให้คุณเป็นอย่างดีไงพระรหัสเนี่ยดูแลบ้านให้คุณเป็นอย่างดีดูแลทั้งเรื่องงาน ดูแลไปในเรื่องคู่ด้วยเขาเรียกว่ามีการดูส่องหรืออะไรให้ต่างๆนานาคือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนี้คุณเริ่มสบายใจได้แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเวลานี้คุณเริ่มอุ่นใจได้แล้วแล้วในวันเดียวกันแหมดาวพระเกตก็ไม่ยอมแพ้เลยนะเขาตามคุณไปติดเลยกลับบ้านด้วยพอเขาตามกลับมาปุ๊บเขาจะเป็นดาวในเรื่องของ hyper ความคิดจินตนาการนู่นนี่นั่นเขาก็จะนำพาให้คุณรู้สึกว่าฉันต้องขยันแล้วนะพุธนะต้องไปทำนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆนานา พระเกศกับพระพุธเนี่ยนะเขาเป็นคู่ซีกันแต่พระพุธก็รู้สึกว่าพระเกศเนี่ยก็ชอบชวนไปทำนู่นนี่นั่นอะไรตลอดเวลาเลยแต่พระพุธก็อีกนั่นแหละขัดไม่ได้สิฉันก็อยากพักเหมือนกันแต่ในเวลานี้เนี่ยโอกาสมันเอื้ออำนวยพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ดวงเดียวในเรือนการเงินน่ะเป็นมหาจักรอ่ะโอ้โหส่องเห็นแล้วว่าเนี่ยลูกค้าอยู่ไกลๆแล้วหรือบางทียอดขายทำงานบริษัทนะเห็นยอดแล้วเห็นตัวเลขแล้วเห็นอะไรแล้วแล้วแบบใจอ่ะไปแล้วนะแต่ร่างอ่ะบางทีก็ไม่ไหวในเวลานี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นพิมบอกเลยว่าในช่วงจังหวะที่ดาวประจำตัวเราเนี่ยพักองศาหรือว่าไม่ได้ขยับเขยื้อนหรือเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราเองอาจจะมีในเรื่องของพละกำลังหรือสุขภาพที่อาจจะต้องเยียวยาหรือดูแลตัวเองอาจจะต้องเนี่ยกินให้อิ่มนอนให้พอนะไอ้นอนให้พอเนี่ยเราขึ้นนอนเร็วขึ้นนอนตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มแต่บางทีไปหลับตี 2ตี 3มันไม่ได้เรียกว่านอนเร็วนะมันก็ต้องแบบคือขึ้น2 ทุ่ม 3 ทุ่มมา4 ทุ่มก็ต้องหลับแล้วไงแล้วก็ต้องตื่นปกติไม่ใช่ไปหลับเอาตี 2คือคุณต้องพยายามฝึกวินัยให้ตัวเองเพื่อที่สุขภาพคุณจะได้ไปได้ในเวลานี้เหมือนพละกำลังคุณเริ่มอ่อนแรงแต่โอกาสโอ้โหมาเพียบเพราะนั้นโอกาสมาเพียบบริหารจัดการพละกำลังให้ดีถ้าคุณบริหารจัดการพละกำลังให้ดีได้เนี่ยในเดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะมีฟ้าเปิดในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการเงินที่ดีมากแล้วบางคนได้จ็อบพิเศษทำไมพี่ต้องแปลเป็นจ็อบพิเศษเพราะพระเกศเนี่ยเขาไปอยู่กับพระรหัสเนี่ยนะแล้วพระรหัสเนี่ยนะเขามีดาวพระเสาร์อยู่ในเรื่องการงานมรณะกรรมะบางทีมีจ็อบพิเศษเข้ามา หรือบางทีบางคนเนี่ยมีลูกค้าเก่าเข้ามามีงานเก่าๆเข้ามาหรือบางคนก็มีในเรื่องของเก่าๆอะไรก็ไม่รู้ที่สร้างรายได้ได้คิด pop up จะทำขึ้นมาแล้วมันได้เงินได้ทองมันเหมือนคุณเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนในช่วงเวลานี้มันจะทำอะไรตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพิมก็เลยเน้นไปว่าช่วงที่ดาวประจำตัวอ่อนแรงคุณเองอาจจะต้องดูแลสุขภาพหน่อยเพื่อมันเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของดวงดาวในช่วงเวลานี้ด้วยเนาะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่27ค่ะคุณดาวพระอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุแล้วในวันเดียวกันเลยดาวพระศุกร์ก็เดินทับตัวเข้าไปอีกดูสิดาวทับตัวเยอะมากเลยนะคือเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวทับตัวคุณเยอะมากแล้วในบ้านคุณนะมีเพื่อนสนิทไปหมดเลยคือสังเกตไหมว่าคุณเมย์ต้องดูเลยนะว่าตัวคุณเองอยู่กับพระศุกร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทอยู่กับพระฤหัสบดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่สนับสนุน อยู่กับพระเกศเนี่ยถือว่าเป็นคู่ซีคู่ขยันคือตอนนี้คู่มิตรอ่ะมิตรที่ดีเลยนะมิตรภาพดีๆเนี่ยอยู่ในบ้านคุณเต็มไปหมดเลยเขาจะเอื้อประโยชน์ให้คุณเรื่องอะไรสุขเนี่ยนะปุตะเลยคุณตอนนี้สุขภาพของคุณต้องดูแลแล้วเพราะว่าดาวปุตะเข้ามาทับตัวเนี่ยตัวคุณเองจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหรือตัวคุณเองตอนนี้ก็รู้สึกเลยนะว่าเฮ้ยฉันน่ะหน้าตาหรือผิวพรรณหรืออะไรต่างๆดูมีออร่ามากขึ้นสังเกตตัวเองนะฉันดูสดใสมากขึ้นนะฉันดูมีออร่ามากขึ้นนะฉันดูดีมากขึ้นนะฉันอะไรแต่แบบ ใจเรา ห <laughs> รือร่างเราเนี่ยมันไม่ไหวเพราะว่าพอดาวกำลังอ่อนเนี่ยฉันเหมือนมีเรื่องสุขภาพแต่หน้าตาผิวพรรณหรืออะไรต่างๆดูดีนะดู perfect เลยนะเพราะนั้นตอนนี้ศุกร์เข้ามาเติมเต็มในเรื่องเวลานี้แล้วพอศุกร์มาอยู่กับพฤหัสเนี่ยนะมันก็จะมีเรื่องความมีน้ำมีนวลเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพลักษณ์คุณดูดีหมดแหละแต่แค่กำลังภายในคุณไม่ไหวฮิวตัวเองขึ้นมาก็จบแล้วศุกร์เนี่ยนะปุตะเนี่ยเขาจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับบริวารด้วยเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับลูกหลานเป็นในเรื่องความสุขเล็กๆน้อยๆที่คุณจะได้พบได้เจอตอนนี้คุณจะได้มีความสุขจากเรื่องบุคคลรอบข้าง แต่ตัวคุณเองจะรู้ว่าโอกาสมาเพียบเลยเรื่องที่บ้านก็ดีเรื่องการเงินก็มีโอกาสเข้ามาเรื่องการงานก็มาเพียบเรื่องคนก็ดูเหมือนตอนเนี้ยสังคมก็ดีกับเรามากขึ้นนะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราพูดอะไรเนี่ยก็มีแต่คนคัดค้านหรือไม่ฟังเสียงเราเลยแต่ตอนนี้เรามองมุมใหม่เราเริ่มปฏิเสธคนเป็นและเราเริ่มที่จะไม่ใช่ว่าไม่ยอมนะแต่เรามีเหตุผลกับทุกเรื่องเราต้องใช้ใจเป็นการตัดสินใจเป็นเมนหลักคือมันเหมือนคุณมีรูปแบบให้ตัวเองชัดเจนมากขึ้นเมื่อก่อนอาจจะอะไรก็ได้แต่ตอนนี้คุณจะพิจารณาเป็นเรื่องๆและพิจารณาเป็นคนๆไปคือมันเป็นแบบนี้มันเลยทำให้ตัวคุณมีความชัดเจนตรงนี้พอคุณมีความชัดเจนดีขึ้นทุกอย่างปุ๊บชีวิตของคุณก็เลยเริ่มดีขึ้นตามรวมถึงบ้านการเงินที่มีดาวพระอาทิตย์ส่องสว่างอยู่ด้วยนั่นเองนะโอ้แล้วพิมพ์ต้องบอกอย่างนี้ว่าพระอังคารเนี่ยเขามาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเขาก็ได้ตำแหน่งมหาจักรพระอังคารมาจากดาวลาภะพันธุผู้ใหญ่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมองเห็นสิ่งที่เราทำหรือเอาง่ายๆอ่ะผู้ใหญ่เริ่มเป็นฝ่ายเราแล้วผู้ใหญ่เป็นพวกเราแล้วเนี่ยผู้ใหญ่อ่ะเข้าข้างเราแล้วผู้ใหญ่เริ่มรักฉันแล้วอ่ะจากเจ้านายเมื่อก่อนอ่ะไม่มองฉันเลยนะหรือมองบ้างไม่มองบ้างหรือเวลาทำอะไรไปโดนดุทุกวันเลยตอนนี้เขาเริ่มไม่ดุแล้วเริ่มชมเราหรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้ชื่นชมตรงๆอาจจะชื่นชมผ่านใครมาหรืออาจจะรู้สึก pressure ตัวคุณว่าคุณทำงานดีขึ้นแล้วคุณจะต้องได้รับนู่นได้รับนี่ได้รับนั่นมันเหมือนมีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณก็ใจฟูได้หรือบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการคุณรู้เลยนะลาภะพันธุให้กิจการคุณมั่นคงมากขึ้นนะคุณจะมีโชคลาภดีๆขึ้นเพราะว่าดาวพระอังคารได้ตำแหน่งใหญ่มหาจักรด้วยแล้วพระอังคารอีกขาหนึ่งเขาเป็นดาวอริพันธุ พอทุกอย่างเริ่มดีขึ้นปุ๊บคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยอริพันธุคุณอาจจะต้องขยับขยายบางคนมีกิจการที่ดีขึ้นอาจจะต้องขยับขยายสถานที่ขยับขยายในเรื่องของอะไรวัสดุอุปกรณ์บางคนก็มีการซื้อรถเพิ่มบางคนก็ขยับขยายสำนักงานบางคนมีการโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนเพราะตอนนี้ในบ้านคุณมีแต่คนดีๆอยู่หมดเลยค่ะมีแต่คนคอยช่วยเหลือคุณเวลาดูเนี่ยให้ดูไปที่เรือนตนุก่อนแล้วถ้าตนุเป็นเกษตรแบบนี้ด้วยนะให้คุณรู้ไว้เลยว่าเดือนนี้ฉันจะต้องโชคดีแน่ๆเลยเรื่องสุดท้ายเลยค่ะเรื่องปัตตานีนะคู่ครองก็อยู่บ้านคุณเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคู่ก็เอาใจเราดีเป็นพิเศษแหมเวลาดีเนี่ย ดีหมดเลยนะดีครบองค์เลยในเวลานี้เหมือนคู่ครองก็ดีกับคุณมากเป็นพิเศษหรือคนที่ไม่มีคู่ไม่มีใครเลยในช่วงเวลานี้คู่ครองอยู่บ้านเนี่ยก็หมายความว่าตัวคุณเองใส่ใจตัวคุณเองมากกว่าในเรื่องตรงนั้นในเรื่องความรักอาจจะไม่อยากมีตอนนี้ฉันอยากโสดไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฉันมีเวลาอยู่กับสหัชชะอยู่นู่นนี่นั่นสนุกกับเรื่องต่างๆในชีวิตมากมายเลยจนลืมไปเลยว่าบางทีถ้าเรามีคู่หรือไม่มีคู่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้ถ้าเรามีเขาเรียกว่าความมั่นคงในชีวิตมีงานทำมีเพื่อนที่ดีมีบ้านอยู่มีครอบครัวที่ดีมีรถขับหรือมีความสุขความสบายใจความเป็นตัวเองคือทุกอย่างมันตอบโจทย์หมดแล้วไงคุณก็ไม่ได้เรียกร้องหรือว่าไม่ได้ร้อนรนที่จะวิ่งตามหาความรักเหมือนเมื่อก่อนอันนี้พิมพ์ต้องบอกเลยนะว่าจังหวะชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปในทิศทางนี้แล้วคุณมีความสุขคำว่าความสุขสิ่งเดียวอะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเพียงพอกับตรงนี้แล้วให้คุณอยู่ตรงนั้นความสุขอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นแม้เราจะอยู่คนเดียวเราก็มีความสุขได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณเมถุนนะคะที่ติดตามที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างมาตลอดแล้วเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่พิมพ์ก็ต้องฝากให้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะแล้วที่สำคัญไปเรียกเพื่อนๆพี่ๆลูกค้ามาแชร์ให้พิมพ์ด้วยเลยนะแล้วติดตามตามติดอย่างนี้กันไปนานๆรักกันไปนานๆนะคะแล้วจะมีเรื่องราวดีๆสาระดีๆแบบนี้มาบอกทุกเดือนสัญญาว่าจะมาให้เร็วขึ้นเพื่อวางแผนให้เร็วในเดือนต่อๆไปแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ